พลังผูกจิตพิชิตใจคนที่เกิด ในวันจันทร์ คือคนวันจันทร์เนี่ยนะ เวลาที่เขาเนี่ย ปล่อยพลังเสน่ห์ไปผูกจิตใครเนี่ย มันเป็นไปอย่างธรรมชาติ มันจะเหมือนกับถูกวางยา <laughs> กว่าคนที่ ถูกพลังนี้เข้าไปเนี่ยจะรู้สึกตัวเนี่ย หัวใจก็ให้คนวันจันทร์ไปหมดแล้ว ดังนั้นเนี่ย เราจะมาสืบค้นดูว่าทำไมคนวันจันทร์จึงมีพลังเช่นนั้นได้เริ่มจากคนที่เกิดในวันจันทร์เนี่ยนะ เป็นคนที่อ่อนโยนชดช้อย เป็นคนที่พูดเบาๆพูดช้าๆถึงแม้ว่าใครอ่ะ จะพูดเร็วพูดแรงนะแต่มันจะมีความนุ่มนวลอ่อนโยนแฝงอยู่ในนั้นเสมอ เข้าตำรา นะเข้าตำราที่เราอ่ะ จะรู้สึกว่า เราหลงรักโดยไม่รู้ตัว คือเราจะมีความรู้สึกว่า เวลาเห็นคนวันจันทร์นะ ได้พบเจอพูดคุยกับเขาหรือแม้แต่เจอเขาเฉยๆนะไม่ได้คุยกันเนี่ย จะมีความรู้สึกเย็นๆเบาๆสบายๆ เรียบง่าย เป็นคนที่ไม่ชอบเป็นจุดเด่น และเป็นคนที่น่ารักจนเราเหมือนกับ อยากจะไปแอบดูเขาว่า <laughs> คนวันจันทร์ไปดูไปเหมือนกับว่าพยายามเอาตัวไปใกล้เขาไป เล็งไปมองเขาซิว่าเอ๊ะเขาทำอะไรอยู่ที่ไหนเนี่ยคนวันจันทร์จะมีคนหลงรักบ่อยนะ โดยที่รู้ตัวบ้างไม่รู้ตัวบ้างถ้าเกิดว่าใคร ที่ทนไม่ได้ใช่ไหมเขาก็มาสารภาพรักก็แค่นั้นแหละ <laughs> แต่จริงๆจะพูดว่า พลังของคนที่เกิดวันจันทร์ที่จะผูกจิตใจคนได้เนี่ยนะ มันเกิดจากความเรียบง่ายมันเกิดจากความที่คนวันจันทร์น่ะมีกิริยาวาจาที่ดูน่ารักเรียบร้อยถึงแม้ว่าจะซุกซนแต่ก็เป็นความซุกซนที่มันดูน่ารักน่าทนุถนอม สังเกตดูง่ายๆนะคนวันจันทร์แต่เด็กแต่เล็กเนี่ย คนที่พบเจอเด็กคนวันจันทร์จะรู้สึกอยากจะทนุถนอมเหมือนไข่ในหินเลย ไม่อยากให้ไปพบเจออะไรที่มันรุนแรงเลยก็คือจะรักษาให้อย่างดีพอโตมาเนี่ยก็จะมีคนที่คอย take care ดูแลเวลาที่ไปอยู่ในสังคมใดก็แล้วแต่นะ คนจะคอยมาปกป้อง จะคอยมาบริการ ทั้งที่จริงๆคนวันจันทร์นะชอบที่จะไปบริการหรือว่าไปดูแลไป take care คนแต่ด้วยความที่ตัวเองอ่ะเป็นคนที่มีวาสนาดีที่คนมักจะเอ็นดูไงทั้งคนรุ่นราวคราวเดียวกันรุ่นพี่รุ่นน้องผู้หลักผู้ใหญ่จะโปรดปรานเด็กคนวันจันทร์เป็นพิเศษ ทีนี้คนวันจันทร์เนี่ยนะ เวลาที่เราจะปรากฏตัวเนี่ยเราเป็นตัวของตัวเอง เราอะ ชอบใครกันแล้วแต่เราไม่จำเป็นต้องไปเหมือนกับลุกขึ้นมาแต่งตัวแต่งหน้าจัดจ้านเพราะคนวันจันทร์เป็นคนที่ชอบทำแบบน่ารักกระจุ้งกระจิ้งไม่ได้ชอบทำอะไรแบบที่เป็นจุดเด่นหรือว่า เช่นคนวันจันทร์มักจะไม่ค่อยแต่งหน้าเข้มมักจะไม่แต่งตัวเหมือนกับหวือหวาเป็นคนเรียบง่ายเป็นคนที่บางทีไม่ได้แต่งหน้าเลยแต่ว่าเป็นคนที่ พูดจา วางตัวแล้วมันดูดีเหมือนกับดูน่าติดตามอยากจะเข้าไปใกล้ๆอยากไปฟังสมมติคนวันจันทร์ชอบพูดเบาๆใช่ไหมเราเอ๊ะเดี๋ยวเขาเข้าไปฟังใกล้ๆ <laughs> มันก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งที่ดึงดูดให้คนอยากเข้ามาแล้วอาจารย์ได้เตรียมของสำหรับคนวันจันทร์ที่จะทำให้อำนาจในการผูกจิตพิชิตใจเนี่ยมันประจุมาแรงที่สุดก็คือเอาของชิ้นนี้นะวางไว้ใต้หมอนเรา ถ้าเราเนี่ย รู้สึกว่าเราอยากให้ใครเนี่ยนะ มีใจอ่ะที่นึกถึงเรามากๆเลยเนี่ย ก่อนนอนนะนึกหน้าเขาให้ชัดเล่าของสิ่งนี้วางไว้ใต้หมอนหนุนนอนจนหลับไปเลยไม่ต้องใช้คาถาไม่ต้องกังวลว่าต้องเขียนชื่อต้องอะไรไม่ต้องนึกหน้าให้ชัดหนุนนอนแล้วหลับไปเลย แล้วถ้าเกิดว่ากลางวัน ตื่นมาเนี่ยอยากเอาคิดถึงต่อเนื่องก็ให้ใช้ของที่พกพาตอนกลางวันพกไว้ใกล้ตัวมีผล2ประการนะถ้าเราเอาของที่พกพาใกล้ตัวนะตอนกลางวันตอนที่เจอกับคนนะ ถ้าหากเราไม่ได้นึกถึงใครจะมีผลกับคนทั่วๆไป จะรู้สึกเรามีเสน่ห์อยากเข้ามาใกล้แต่ถ้าเกิดเรานึกถึงใครเป็นพิเศษเจาะจงเขาจะนึกถึงเราคิดถึงเราอยากพบอยากเจออยากพูดอยากคุยแล้วคนเราอ่ะ พอใจอ่ะมันอยู่กับเรา24ชั่วโมงแล้วสักพักนึงอ่ะก็จะพยายามเอาตัวมาหาเราเองดังนั้นเนี่ยมันจึงกลายเป็นว่าเขาอ่ะไปไหนไม่รอดนะถูกอำนาจในการผูกจิตพิชิตใจของคนที่เกิดวันจันทร์นั่นแหละครอบงำควบคุมจิตใจเอาไว้ได้นี่แหละคือพลังที่คนวันจันทร์จะมีไม่รู้จักหมดสิ้นก็ขอให้มีความเรียบง่ายนะที่จะเอาชนะใจคนผูกจิตใจคนได้แบบนี้ตลอดไปนะคนที่เกิดในวันจันทร์